สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel ก็เงินเราชนะนะคะเข้างวดสุดท้ายแล้วนะคะทุกคนวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เรานะคะสามารถเก็บสะสมเงินไว้นะคะ ใช้จ่ายได้ก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ก็ยังไม่ต้องรีบใช้นะคะ สามารถเก็บสะสมไว้ก่อนนะ <coughs> วันนี้นะคะเงินก็เข้า G Wallet นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกันนะคะ ค่ะเงินเข้า G Wallet แล้วนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ เรามาเช็คดูรายละเอียดการรับสิทธิ์นะคะ นี่นะคะรายละเอียดการรับสิทธิ์เนาะ ก็จะมีทั้งหมด หก ครั้งนะคะ นับรวมแล้วเงินเข้านะคะ ก็รวมทั้งหมดเป็น เจ็ดพัน บาทนะคะ สองพัน สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน นะคะ ก็ได้รับแล้วทุกงวดแล้วนะคะ ก็เป็นที่เรียบร้อยค่ะ สำหรับโครงการเราชนะนะคะ ก็เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ เราก็ได้รับความช่วยเหลือจากรัฐบาลเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณรัฐบาลนะคะ หลังจากนี้นะคะเราก็อาจจะมีโครงการดีๆต่ออีกนะคะ ก็ต้องรอฟังข่าวต่อไปเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ